ธรรมะธรรมจักรกึ่งพุทธกาลบทที่ 188 ในเช้าของวันที่ 16 กันยายน พ.ศ. 2565 ณ มหาวิชชาลัยธรรมิกราช ข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบ นอบน้อมเข้าเฝ้าต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านเพื่อเฝ้าฟังธรรม เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบ นอบน้อมเข้าเฝ้าต่อพระพุทธองค์ท่านแล้ว จึงได้นอบน้อมเฝ้าทูลถาม พระพุทธองค์ท่านไปดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา วันนี้ลูก จะขอพระพุทธองค์โปรดทรงเมตตา แสดงธรรมอธิบาย ถึงสภาวธรรม ในแบบที่สอง ของบุคคล ดวงจิต ที่ได้รับพลังผลึกจิตจาก พระพุทธเจ้าน้อยคือลูกนั้น ว่ามีสภาวธรรม เป็นเช่นไร พระพุทธเจ้าค่ะ
ดีแล้วละพระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย ถ้าอย่างนั้น ลูกก็จงตั้งใจฟังให้ดีนะ พระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย แบบที่สองกลุ่ม ดวงจิตที่ สามารถที่ได้รับ พลังผลึกจิต จากลูกนั้นก็คือ กลุ่มของ พระอนาคามีทั้งหลาย ผู้ซึ่งได้รับการฝึกฝน การเรียนรู้อบรมขัดเกลาเจริญในจิตของตน จนเข้าสู่ระดับ ของความละเอียดมากพอ ที่จะสามารถ เรียนรู้รองรับได้ และจะสามารถที่จะทำงาน ต่างๆช่วย ในการเผยแผ่ธรรม ซึ่งดวงจิตกลุ่มนี้นั้น ก็มีอยู่มากมีอยู่หลายดวงจิต เพราะกลุ่มดวงจิตที่สามารถ บำเพ็ญปฏิบัติจนถึง การเป็นพระอนาคามีในสายธรรมนี้ มีอยู่หลายท่านหลายดวงจิตและพวกเขาทั้งหลาย ก็สามารถที่จะ รองรับกิจการงานต่างๆ ไปช่วยกันทำช่วยกัน เผยแผ่ประกาศธรรมรองรับงาน ในตำแหน่งของตนเองที่พอจะทำได้ ฉะนั้นวันนี้ ลูกได้ถามถึงกลุ่มนี้ คือกลุ่มที่สอง ว่ามี สภาวธรรมของการรองรับเป็นเช่นไร เราตถาคต ก็จะหยิบยกเรื่องราวตัวอย่าง ของกลุ่มดวงจิตกลุ่มนี้ มาให้ลูกทั้งหลายได้ฟัง ธรรมในประการที่หนึ่ง บุคคลตัวอย่างที่ได้รับพลังเหล่านี้ ก็คือแม่ชีอภิญญา ผู้ที่ได้ทำหน้าที่ ใกล้ชิดองค์พระพุทธเจ้าน้อย หลวงแม่กจพร และช่วยรองรับ กิจการงานทุกอย่าง ที่เป็นพุทธกิจของพระพุทธเจ้าน้อย เรียนรู้รองรับสภาวธรรมทุกอย่าง เข้าใจในสิ่งต่างๆทั้งหลาย ที่เกิดขึ้นสามารถ ที่จะทำหน้าที่ต่างๆ แทนได้รองรับงานได้ ช่วยได้ในทุกภาคส่วน ถือว่าเป็นดวงจิตที่ สามารถที่จะเข้ามา รองรับงานในการประกาศธรรมได้ และได้รับพลังผลึกจิต จากองค์พระพุทธเจ้าน้อย และต่อไปก็คือ แม่ชีบุญ แม่ชีบัวแก้ว และยังมี ญาติโยมอีกหลายคน ที่อยู่ ด้านนอกคือ ไม่ได้เข้ามาปฏิบัติ อยู่ประจำณมหาวิชชาลัยธรรมิกราช มีญาติโยมญาติธรรมอีกหลายท่าน ที่เขาทั้งหลายก็เข้าสู่ภูมิของอนาคามี และได้รับพลังผลึกจิตจากองค์พระพุทธเจ้าน้อย และก็แบ่งกันทำหน้าที่ในแผนกต่างๆ ตามความสะดวก ตามความถนัดของแต่ละคนแต่ละดวงจิต ซึ่งกลุ่มดวงจิตกลุ่มนี้ ก็มีอยู่หลายดวงจิตที่สามารถได้รับพลังผลึกจิตและได้รับมอบหมายหน้าที่ของตนในการที่จะเริ่มเรียนรู้บนเส้นทางของตน และช่วยกันเผยแผ่ธรรมต่อไป ต่อไปธรรมในประการที่สอง ดวงจิตทั้งหลายเหล่านี้นั้น เป็นผู้ที่สามารถฝึกฝนตนจนดีแล้ว จนเข้าถึงระดับจิตที่ละเอียดแล้วคือพระอนาคามี ประสบความสำเร็จในวิชาหลักสูตรค้นหาตัวตน ประสบความสำเร็จในเรื่องของการสวดฟอกการทะลวงจิต การฝึกจิตให้รู้ตื่น เป็นผู้เข้าใจในธรรมกึ่งพุทธกาลอย่างแจ่มแจ้ง เป็นผู้รู้เข้าใจถึงการประกาศธรรมเผยแผ่ธรรม การวางแบบแผนงานขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกสิ่งทุกประการ จึงสามารถเป็นบุคคลผู้ที่รองรับพลังผลึกจิตจากองค์พระพุทธเจ้าน้อย และช่วยกันทำกิจต่างๆ ตามหน้าที่ในจุดของตนเอง ช่วยกันขับเคลื่อนพระธรรมกึ่งพุทธกาลเผยแผ่ธรรมต่อไป ด้วยจิตที่ละเอียดแล้ว ด้วยการสำเร็จบรรลุในขั้นต่างๆของการเรียนรู้เช่น หลักสูตรค้นหาตัวตน3ระดับ ค้นหาตัวตนของตนจนเข้าใจที่ไปที่มาของตน ฝึกฝนจนบรรลุถึงพระโสดาบันพระสกิทาคามี และบัดนี้ก็เข้าสู่ภูมิของพระอนาคามีแล้วด้วยหนทางพ้นทุกข์กึ่งพุทธกาลจึงก่อเกิดความละเอียดอ่อนของจิต ที่สามารถรองรับกิจการงานเหล่านั้นได้ ต่อไปทำใน ประการที่สาม กลุ่มดวงจิต ในแบบที่สองของผู้ได้รับ ผลึกจิตจากองค์พระพุทธเจ้าน้อยคือพระอนาคามีทั้งหลายเหล่านั้น ผู้ที่เข้ามาช่วยงานรองรับงานทุกท่าน เขาทั้งหลายจะมีความรู้ความเข้าใจ ในสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ในทุกสิ่งทุกอย่างที่กำลัง ดำเนินอยู่และจะดำเนินไปได้อย่างแจ่มแจ้งรู้ตื่นรู้เท่ารู้ทัน โดยไม่จำเป็นที่จะต้อง ลงรายละเอียดอธิบายอะไรมากมาย เขาทั้งหลายจะสามารถ รู้และเข้าใจในงานในสิ่งนั้นเรื่องนั้นได้ในทันที และก็บางครั้ง เขาก็จะรู้ก่อนเห็นก่อนเข้าใจก่อน ถึงสภาวธรรมนั้นเรื่องนั้นแล้ว เมื่อเหตุนั้นเรื่องนั้นเกิดขึ้น เขาก็ยิ่งเข้าใจเอียงกระจ่างแจ้ง และสามารถ ที่จะปรับเปลี่ยน สามารถที่จะรองรับ ในทุกสิ่งทุกอย่างทุกสถานการณ์ทุกสภาวธรรม ได้เป็นอย่างดี จึงเป็นบุคคลผู้ที่ สามารถรองรับพลังผลึกจิต จากพระพุทธเจ้าน้อยขับเคลื่อนงานกึ่งพุทธกาลในการประกาศธรรมนี้ได้ อย่างสมบูรณ์ ต่อไปทำในประการที่สี่ ดวงจิตทั้งหลาย ผู้ซึ่งเข้าถึงการเป็นพระอนาคามีแล้วทั้งหลายเหล่านั้น เมื่อเขาได้รับพลังผลึกจิต จากองค์พระพุทธเจ้าน้อยแล้ว เขาย่อมมีความรู้ความเข้าใจ ในสภาวธรรมที่เกิดขึ้น แก่เขา ว่าเขานั้น มีความรู้สึกอย่างไร มีความรู้ความเข้าใจในสิ่งที่ ตนได้รับและจะทำอย่างไรเช่น เขาย่อมรู้สึกอย่างนี้ว่า ชีวิตที่เหลือต่อจากนี้ไป จะเหลือเพื่อ ฝึกฝนปฏิบัติต่อยอดตนให้ถึงซึ่งการบรรลุสำเร็จมรรคผลนิพพาน และเขานั้นพร้อมที่จะมอบกายถวายชีวิต เพื่อที่จะทำกิจต่างๆทั้งหลาย ให้ก่อเกิดประโยชน์อันสูงสุด แก่สาธารณประโยชน์ เขาพร้อมที่จะทุ่มเทที่จะทำ กิจการงานทุกอย่าง โดยไม่นึกถึงตัวตนไม่นึกถึง ความเป็นตนเลยแม้แต่นิดเดียว อะไรที่เขาพอจะทำได้ และก่อเกิดประโยชน์อันยิ่งใหญ่ เขาก็พร้อมที่จะทำด้วยความรู้ความเข้าใจ ความรู้ความเข้าใจในหน้าที่ที่ตนได้รับ และจะทำมันออกมา ให้ดีที่สุดเพียงสุดพละกำลัง ที่ตนนั้นพอจะทำได้ ต่อไป ทำในประการที่ห้า ดวงจิตกลุ่มพระอนาคามี ผู้ได้รับพลังผลึกจิต จากองค์พระพุทธเจ้าน้อยนั้น เขาทั้งหลายได้ปรับสภาวะจิตอย่างละเอียดแล้ว ได้ปรับสภาวะธรรมของกายได้ละเอียดแล้วในระดับที่ดี ฉะนั้น เมื่อเขาได้รับพลังผลึกจิตจากองค์พระพุทธเจ้าน้อย ผลกระทบในจิตจึงมีเพียงเล็กน้อย ให้เขาสามารถที่จะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตนเองต่อยอดให้ดีขึ้นเก่งขึ้นพัฒนามากขึ้น ผลกระทบที่กระทบในกายก็มีเพียงเล็กน้อย อาจมีการเจ็บป่วยเล็กน้อยหรือว่า ต้องฝึกฝนตนเองเพื่อรองรับงานให้เข้มแข็งมากขึ้นกว่าเดิมปรับสภาวะของกาย มากขึ้นกว่าเดิมเพื่อจะได้ทำ กิจการงานรองรับงานได้มากกว่าเดิม ฉะนั้นอาจมีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขเล็กน้อยในเรื่องของ การดำเนินไป ในกายหยาบนี้ มีการปรับเปลี่ยนแก้ไขเล็กน้อย ในเรื่องของสภาวธรรมของจิตนั้น ฉะนั้นลูกเอ๋ย กลุ่มพระอนาคามี จึงไม่ได้รับผลกระทบ จากการรองรับ พลังผลึกจิตมาก ได้รับผลเพียงเล็กน้อยเพื่อปรับทั้งจิตปรับทั้งกาย จะได้รองรับงานและดำเนินงานต่อไปได้อย่างดีอย่างถูกต้อง ต่อไปทำในประการที่หก กลุ่มดวงจิตของพระอนาคามีทั้งหลายเหล่านี้นั้น เมื่อได้รับพลังผลึกจิตจากองค์พระพุทธเจ้าน้อยแล้ว เขาทั้งหลายจะเป็นกำลังสำคัญ ในการที่จะเข้ามา ช่วยงานเผยแผ่ธรรมรองรับการประกาศธรรมกึ่งพุทธกาล พวกเขาทั้งหลาย เป็นกลุ่มที่มีสติปัญญาความรู้ความสามารถ เป็นกลุ่มที่ มีความรู้ตื่นแตกฉานในทางธรรม เป็นกลุ่มที่ เรียนรู้ผ่านเรื่องราวในทางโลกมามากในระดับหนึ่ง ที่เขาทั้งหลายเหล่านั้นจะสามารถ ที่จะน้อมเอาธรรมกึ่งพุทธกาล ประกาศลงสู่โลก ด้วยการรองรับ ด้วย ภารกิจที่ตนเองได้รับมอบหมายด้วยการที่จะช่วยกัน วางแผนและเผยแผ่พระธรรมกึ่งพุทธกาลให้กว้างไกลออกไป พระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ฉะนั้นกลุ่มพระอนาคามีกลุ่มนี้ ก็ถือเป็นกำลังสำคัญอีกกลุ่มหนึ่ง ที่จะมาช่วย และเผยแผ่ธรรมกึ่งพุทธกาลต่อจากนี้ไป ธรรมกึ่งพุทธกาล จึงจะสามารถขับเคลื่อน ต่อไปได้ ธรรมกึ่งพุทธกาลจึงจะสามารถเติบโต และเจริญรุ่งเรือง ยิ่งขึ้นไป ต่อไปธรรมในประการที่7สิ่งที่ เหล่าพระอนาคามีทั้งหลายผู้ได้รับพลังผลึกจิตแล้วนั้น ควรที่จะทำต่อไปก็คือ ลูกทั้งหลายเอ๋ย ลูกควรที่จะ ดูว่าตนนั้น ถนัดงานในด้านใด พอจะทำงานในแบบไหนได้บ้าง เช่นการช่วยกัน รองรับการเผยแผ่ธรรมนั้น ก็มีอยู่หลายรูปแบบ อาจเป็นการ ฝึกเป็นครูพี่เลี้ยงช่วยพาสวดฟอกจิต พาปฏิบัติธรรมตามรอบ ช่วยแนะนำแก่ดวงจิตผู้เข้ามาศึกษาธรรมใหม่ อาจเป็นการช่วยดูแล ระบบการดำเนินไป ของสายธรรมในแผนกต่างๆ ช่วยกันดูว่า อะไรที่ควรจะจัดสรรให้เป็นไปอย่างไร และปรับระบบเหล่านั้นให้ดีขึ้นช่วยกัน ดูแล การทำสื่อธรรมะ การเผยแผ่ธรรมทางออนไลน์ให้ดวงจิตทั้งหลายผู้อยู่ใกล้อยู่ไกล ได้ฟังได้เข้าใจ ในธรรมเหล่านั้นวางแผนการเผยแผ่ธรรม เช่นนี้เป็นต้น ลูกทั้งหลาย จงดูเถิดว่าลูกนั้น ถนัดในงานด้านใดและตนนั้น พอจะทำอะไรได้บ้าง ก็ทำไปตามเหตุตามหน้าที่ และจงอธิษฐาน ขอพลังจากองค์พระพุทธเจ้าน้อยพาทำพาขับเคลื่อน ในทุกกิจการงานที่ลูกทั้งหลายนั้นจะทำและทุกอย่างก็จะสามารถ ขับเคลื่อนไปได้อย่างราบรื่น หากมีสิ่งใดติดขัด ลูกทั้งหลายจงพิจารณาดูให้ดีว่าที่ติดขัดนั้นเกิดจากเหตุอันใด และจงปรับจงแก้ไข จนกว่าจะใช้ได้อย่างแท้จริง และจงพากันช่วยกัน ค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยน ค่อยๆแก้ไขเช่นนี้อย่างนี้ จนกว่า ทุกสิ่งดีขึ้นและดียิ่งขึ้นไป เติบโตขึ้นและเติบโตยิ่งยิ่งขึ้นไป ลูกทั้งหลายก็จะเป็นทีมงาน ในการเผยแผ่ประกาศธรรมกึ่งพุทธกาลลูกทั้งหลาย จะเป็นตัวแทนของธรรม กึ่งพุทธกาล ในการประกาศธรรม เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ทุกสิ่งกำลังเริ่มต้นขึ้น จากองค์พระพุทธเจ้าน้อยก่อเกิด และลงสู่ โลกสู่จักรวาลวัฏสงสาร เรียนรู้โลกในกายหลวงแม่กชพร และตามหาครูบาอาจารย์ผู้จะช่วย ขัดเกลาเจริญในชี้ทางคือหลวงพ่อพระอาจารย์จนเจอ สร้างสายธรรมสัมมาสัมพุทธปัจฉิมาสัมพุทธะ ให้ก่อเกิดขึ้นแล้ว สร้างหลักสูตรค้นหาตัวตน จนสำเร็จและมีผู้บำเพ็ญปฏิบัติตาม จนสำเร็จอยู่ในระดับของพระอริยเจ้า แต่ละระดับแล้ว ทีนี้ในระดับของพระอนาคามี เป็นพระอริยเจ้าในระดับที่ละเอียดแล้ว จึงควรแล้วเหมาะสมแล้ว ที่จะเข้ามารองรับงานและช่วยกันเผยแผ่ธรรมไป เมื่อลูกทั้งหลาย ได้ลองเรียนรู้ลองฝึกฝน ช่วยงานรองรับงานในระดับที่ตนพอจะทำได้ ควบคู่กับการฝึกฝนจิตของตนไปด้วย เมื่อลูกสำเร็จเป็นพระอรหันต์ ลูกจะเป็นพระอรหันต์ผู้ที่ เป็นจอมอรหันต์ที่จะสามารถ ช่วยเผยแผ่ธรรม ช่วยดวงจิตอื่นได้มากมาย ลูกจะทำ กิจในภพสุดท้ายของลูกได้อย่างสมบูรณ์ เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อย ลูกพอจะเข้าใจบ้างแล้ว หรือยังเรา จงกล่าวธรรมนั้นมาเถิดลูกเอ๋ย
สาธุพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณในความเมตตา ของพระพุทธองค์นะเจ้าค่ะ ลูกเมื่อได้สดับฟังธรรมนี้แล้ว พอจะเข้าใจ และพระพุทธเจ้าค่ะ ว่าพระอนาคามีทั้งหลาย เป็นผู้ปรับจิตจนละเอียดแล้ว เมื่อได้รับพลังผลึกจิตจากพระพุทธเจ้าน้อย จึงไม่มีผลกระทบ เป็นผู้เข้าใจและสำเร็จ ในธรรมกึ่งพุทธกาล จึงเป็นผู้สามารถ ที่จะช่วยขับเคลื่อนและเผยแผ่ธรรมกึ่งพุทธกาล เป็นกำลังสำคัญ ในกึ่งพุทธกาลในการช่วยกันประกาศธรรมนี้ และต่อจากนี้ไป ลูกทั้งหลาย ก็จะพยายามช่วยกัน ทำหน้าที่ตามที่ลูกทั้งหลายพอจะทำได้ ในแต่ละคนแต่ละดวงจิต พระพุทธเจ้าค่ะ
ดีแล้วล่ะพระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย ให้ลูกทุกคนตั้งใจ ค่อยๆเรียนรู้และทำไปลูก การปฏิบัติฝึกฝนตนให้ดี การที่ลูกนั้นฝึกฝนตนดีแล้ว ลูกก็จะสามารถเผยแผ่ความดีนั้นสู่ผู้อื่นด้วย ความดีจะเริ่มต้น ความดีของลูกหลายๆคน และความดีเหล่านั้นจะเปล่งประกายเติบโตทั่วโลก ด้วยความดีของลูกทั้งหลาย พูดถึงแล้วซึ่งธรรมกึ่งพุทธกาล เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย
สาธุพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณในความเมตตา ของพระพุทธองค์นะเจ้าค่ะ วันนี้ลูกต้องกราบขอลาก่อน เอาไว้ลูกจะมาเฝ้าฟังธรรมใหม่ พระพุทธเจ้าค่ะ สาธุ